วิธีการเล่นบทบาทมนุษย์หมาป่ากินเจ ในเกมล่าปริศนามนุษย์หมาป่า รวมภาคเสริมฉบับสมบูรณ์ มนุษย์หมาป่ากินเจเป็นฝ่ายมนุษย์หมาป่า หมาป่ากินเจ ไม่สามารถร่วมกำจัดพร้อมกับมนุษย์หมาป่าตัวอื่นๆได้ และมนุษย์หมาป่ากินเจจะไม่สามารถเลือกกำจัดใครได้เลย เทพยากรจะมองเห็นเป็นฝ่ายไม่ดี ยกตัวอย่างเช่น ทุกๆ คืน ผู้ดำเนินเกมเรียกให้มนุษย์หมาป่าลืมตาตื่น มนุษย์หมาป่ากินเจ ก็ต้องตื่นพร้อมกับมนุษย์หมาป่าตัวอื่นๆ เมื่อต้องการเลือกกำจัดใครก็ตาม มนุษย์หมาป่ากินเจจะไม่สามารถเลือกได้ แต่ถ้ามนุษย์หมาป่าโดนกำจัดจนหมด เหลือเพียงแค่มนุษย์หมาป่ากินเจ เมื่อเข้าสู่ช่วงเวลากลางคืน ผู้ดำเนินเกมจะเรียกให้มนุษย์หมาป่าลืมตาเหมือนเดิม แน่นอนว่ามนุษย์หมาป่ากินเจจะลืมตา แต่ไม่สามารถกำจัดผู้เล่นอื่นๆได้ เพราะมันไม่กินเนื้อทำให้หมาป่ากินเจต้องหาวิธีกำจัดผู้เล่นอื่นๆแทน และนี่คือบทบาทมนุษย์หมาป่ากินเจ หากสนใจบทบาทนี้ แนะนำให้ซื้อเกมล่าปริศนามนุษย์หมาป่ารวมภาคเสริมฉบับสมบูรณ์ กดที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลย